สวัสดีครับ ติ๊กเจ็ดรายงาน EP 3 ผจญภัยกลางไพร
ไปกันเลย
หลังจากกินข้าวตอนกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ได้ทำการขึ้นม่อนตีนตก เพื่อที่จะไปผจญภัยกันต่อไป นี่คือม่อนนโดด3เทคนั่นเอง
ที่ไม่ยอมเข้าใจ ไม่อยากฟังเรื่องราวที่เธออยากอธิบาย
ต้องขอชื่นชมว่าร้องกวางเอ็นดูโรนี่ดูแลกันดีจริงๆ เพราะถ้าเป็นแก๊งเจ็ดประจันบานนี่จุดนี้ไม่เคยช่วยเหลือกันเลย ตัวใครตัวมัน แต่ก็มีช่วยกันบ้าง เพราะลุงบอยร้อยแฮนแกล้มบ่อยเฮ้
หยุดรัก ที่อ่อนแอเหลือเกิน เกินจะยอมรับรู้การลาจาก รับรู้ว่าเธออยาก
นี่นะครับ
จากฉันไป
แก๊งร้องกวางรอเพื่อนๆ เป็นความรักความสามัคคีของชาวร้องกวางเอ็นดูโรของแท้
ปล่อยฉันไว้คนเดียวฉันยังจะทนไว้ ฝันในตามใจ มีเธอได้แสนนานให้ฉันเจอความจริงฉันทนไม่ไหว ใจฉันต้องทำอย่างไร ทั้งหัวใจมัน รักเธอ ภาพเธอยืนโบกมืออยู่อีก
ตรงนี้ก็จะเจอรถประสบปัญหาบ่อยนะครับ
นน ยัง ละเมอ ลา
น่าจะลื่นรากกัน
ยา
พอ
เธอบนผ้าห่มผ้าให้นั้นหนาวเวลาเจออากาศหนาวกี่วันแล้วเนาะ เวลาอย่าถึงทุกคราน้ำตาคลอกี่คืนแล้วเนาะ วันที่รอ คอยอดจนถึงวันจะพบกันโปรดจงรู้ ฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงส่วนเธอนะ
เป็นแก๊งเจ็ดประจันบานไม่มีจอดรอกันอย่างนี้นะครับ ไปจอดรอกันอีกทีที่จุดรับประทานอาหารเลย เฮ้
และเธอ ที อากาศเริ่มเปลี่ยนไป
ตามมาเจอรถมีปัญหาหนึ่งคัน
ใน
แต่ก็ซ่อมแป๊บเดียวเสร็จ เพราะว่ามีช่างแขกของแท้อยู่ด้วย
อยากกับสายลมหนาวจะเอาความฝันวางไว้บนตักเธอกี่วันแล้วเนาะ เวลาอย่าถึงทุกคราน้ำตาคลอกี่คืนแล้วเนาะ วันที่รอ คอยอดทนถึงวันจะพบกันโปรดจงรู้ ฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงส่วนเธอนั้นฉันขอวอนฟ้าและวอนดาว
เฮ้ย เฮ้ยบอลครับ
ช่วยดูแลเธอที นางฟ้าองค์หนึ่งกำลังหลงทาง ตกมาจากฟ้าที่ดูกว้างไกล กลับมาพัดลงมาเจอกับฝูงควาย คงไม่เคยเจอฝูงควายอย่างนี้ดูแปลกได้เห็นกันเลยสนใจ ก็เห็นว่าแปลกแปลก จากนั้นก็เกิดเห็นใจ แล้วมาถูกใจ ควายควายตัวหนึ่ง หอบไปเลยไป หอบไปไกลๆนี่ไม่ใช่ที่สำหรับเธอ หอบไปเลยไป หอบไปไกลๆนี่ไม่ใช่สวรรค์บนบ้านเธอ ตรงนี้
นี่เราก็ผ่านม่อนดินแดงมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็จะเป็นทางเปิดที่จะ เป็นหนทาง
นี่ครับ
นำพาออกไปสู่ป่า
ที่พร้อม
ข้า จะแงะไปขวาหน่อย
จะให้เธอ
เราต้องย้อนออกไป
นางฟ้าที่ดีจะมารักฟ้า ต่างกันแค่ไหนใครๆก็รู้ พวกควายเหมือนฉันก็ได้แต่เฝ้าดู คงไม่เคยเจอพวกควายอย่างนี้ดูแปลก
ตึกเจดขออนุญาตจบการรายงาน EP 3